สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูบุ๋มทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเด็กๆคะ จากที่เมื่อวานนะคะครูบุ๋มให้นักเรียนนะคะ อ่านบทที่เก้าเรื่องสนุกสนานกับการเล่นไปใช่ไหมคะ วันนี้ตามสัญญาเลยนะคะครูบุ๋มจะมาให้นักเรียนนะคะ ดูเรื่องนะคะ ดูเรื่องดูภาพประกอบนะคะว่าเรื่องเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้เรื่องแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่าเราไปดูเรื่องกันก่อนเลยนะคะ
เอาละค่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องสนุกสนานกับการเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ทั่วทั้งบ้านค่อนข้างเงียบ เพราะแม่พาแก้วออกไปซื้อของใช้สำหรับผู้หญิง ผู้ชายอย่างกล้าวและพ่อเลยขออยู่บ้าน พ่อหายเงียบไปอยู่ที่โต๊ะทำงาน เห็นบอกว่ามีงานด่วนต้องรีบทำให้เสร็จ กล้าวรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหนูน้อยผู้โดดเดี่ยว ของเล่นที่มีอยู่ก็เล่นจนเบื่อ เกมในคอมพิวเตอร์ก็ไม่นิยม เพราะพ่อเคยบอกว่าการนั่งอยู่หน้าจอนานเกินไป จะทำให้สายตาเสียก่อนวัยอันควร ร่างกายแทบไม่ได้เคลื่อนไหว นอกจากกระดิกนิ้วคลิกเมาส์เท่านั้น จึงทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง ซึ่งพ่อและกล้าวมีความเห็นตรงกันว่า เด็กๆควรแบ่งเวลาให้คอมพิวเตอร์และการออกกำลังกายกลางแจ้งให้พอเหมาะ จะทำให้มีสุขภาพดี กล้าวเป็นเด็กที่ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ชอบคิดและประดิษฐ์ของเล่นเอง หรือได้ความคิดจากการอ่านหนังสือ เมื่อทดลองแก้ไขจนพอใจแล้ว จึงให้น้องและเพื่อนๆเอาไปเล่น กล้าวเดินสำรวจไปทั่วบ้าน เพื่อหาว่ามีอะไรบ้าง ที่จะดัดแปลงเป็นของเล่นได้ สิ่งที่กล้าวพบคือลูกปิงปองข้างซอกตู้ แผ่นซีดีเก่าที่ไม่ใช้แล้วบนโต๊ะทำงาน และลูกข่างในกล่องของเล่นเก่าๆ
เดี๋ยวหาเชือกมาหมุนลูกข่างเล่นก็ได้แล้ว แต่ซีดีกับปิงปองแบนกับกลมจะทำอะไรดีนะ ฮ่าคิดไม่ออกอะเล่นลูกข่างดีกว่า
ชั่วขณะที่มองดูลูกข่างหมุน กล้าวมีความคิดแวบเข้ามาทันที
เสร็จฉันละคุณกลมกับคุณแบนให้รู้ซะบ้างใครเก่งกว่าใคร
กล้าวผ่าลูกปิงปองออกเป็นสองส่วน เอาลูกปิงปองครึ่งซีก ประกบไปตรงกลางแผ่นซีดี เล็งดูให้อยู่ตรงกลางมากที่สุด แล้วใช้กาวที่โฆษณาว่าแม้แต่ช้างก็ยังดึงไม่ออก ทาไปรอบๆขอบปิงปอง เพื่อให้ยึดติดกับแผ่นซีดี เมื่อกาวแห้ง ลูกปิงปองติดแน่นดีแล้ว ก็พลิกกลับทำอีกด้าน มองดูแล้วเหมือนจานบินของมนุษย์อวกาศ เอ๊ะ กล้าวจะทำจานบินเล่นใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ก็ตามมาดูกันค่ะ กล้าวใช้มือทั้งสองข้าง ยกจานบินขึ้นมา แล้วขยับมือหมุนจานบินอย่างเร็วและแรง จานบินลอยคว้างตกลงไปบนพื้น หมุนเตี้ยวลักษณะคล้ายลูกข่าง
ชโยสำเร็จแล้ว เก่งจริงลูกพ่อโอ้คิดได้ไงเนี่ย
พ่อออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กล้าวไม่รู้เลย รู้แต่ว่าคำชมของพ่อทำให้กล้าวตัวลอยก็แล้วกัน
เอ๊แต่พ่อว่ามันหมุนเอียงๆไปหน่อยนะ กล้าวก็ว่างั้นแล้วจะแก้ไขได้ยังไงครับพ่อ ไปเอาดินน้ำมันมาถ้ามันเอียงลงไปอีกไหนก็แปะดินน้ำมันทิศตรงกันข้ามเมื่อน้ำหนักมันสมดุลกันแล้วเดี๋ยวมันก็ตั้งตรงเองแหละ สมัยพ่อเป็นเด็กไม่มีของเล่นขายมากมายเหมือนตอนนี้หรอกบ้านคุณปู่อยู่ในสวนพวกเราเด็กๆก็ต้องคิดหาของเล่นประดิษฐ์ของเล่นกันเองอย่างที่กล้าวทำนี่แหละ หาวัตถุที่มีอยู่ในบ้านบ้างตามธรรมชาติบ้างมาช่วยกันทำเล่นคนเดียวไม่สนุกต้องเล่นกันหลายคน สมัยก่อนบ้านไม่มีรั้วเป็นกำแพงอย่างนี้เด็กๆวิ่งเข้าออกเล่นบ้านโน้นบ้านนี้ได้บรรดาพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็รู้จักกันหมดเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันไปเล่นบ้านไหนก็กินขนมบ้านนั้นได้ แล้วพ่อมีของเล่นอะไรบ้างครับ เราเล่นลากกาบหมากที่ต่างว่าเป็นรถ กล้ารู้จักต้นหมากไหมตระกูลเดียวกับพวกต้นปาล์มนั่นแหละเวลาใบมันแห้งร่วงลงมาโคนใบมันจะอ่อนเพราะต้องแผ่โอบลำต้นเอาไว้กว้างพอเด็กนั่งได้ส่วนนี้แหละที่เราเรียกว่ากาบหมาก เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะนั่งก่อนคนที่เหลือจะจับทางปลายใบแล้วลากไปตามเส้นทางตามแต่ผู้ลากจะพาไป คนนั่งต้องจับกาบหมากให้แน่นประคองตัวให้ดีเพราะคนลากจะพาเราเลี้ยวลงหลุมบ้างลากผ่านกองหินก้อนเล็กก้อนน้อยบ้างทั้งเจ็บทั้งสนุกพวกพ่อสมัยเด็กๆจะแข็งแรงกันมากไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเล่นออกกำลังกายกันส่วนใหญ่ น่าสนุกนะครับพ่อกล้าวอยากเล่นบ้างไว้เวลาไปบ้านคุณปู่พ่อเล่นกับกล้าวได้ไหมครับได้เลยลูกชาย แล้วป้าต้อยล่ะครับเล่นแบบนี้ด้วยหรือเปล่าป้าต้อยนั่นแหละเป็นหัวโจกนำพี่น้องเล่นทุกอย่างเตะฟุตบอลเตะตะกร้อเล่นหมด แต่บางเวลาถ้าป้าต้อยอยากเล่นหม้อข้าวหม้อแกงเล่นหมากเก็บเล่นอีตักซึ่งเป็นของผู้หญิงเล่นพวกพ่อก็ต้องเล่นด้วยนะ เราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันยอมรับกันบ้างไม่ใช่ว่าจะเล่นแต่สิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นไม่งั้นจะไม่มีเพื่อนเล่น อีตักเป็นยังไงกล้าวอยากเล่นน่ะ เอาไว้แม่กับแก้วกลับมาก่อนดีไหมจะได้สอนให้น้องเล่นด้วยเล่นหลายคนน่ะสนุกดี กล้าวไปรอพ่อที่หน้าบ้านก่อนนะครับ
จากนั้นพ่อเดินหายเข้าไปในห้องเก็บของครู่หนึ่ง กลับออกมาพร้อมด้วยกะลามะพร้าวครึ่งซีกที่มีเชือกผูกโยงอยู่สองคู่
เนี่ยของเล่นพ่อสมัยเด็กไปเจอในห้องเก็บของบ้านคุณปู่ว่าจะให้กล้าวดูหลายครั้งละลืมทุกทีเนี่ยเขาเรียกว่าวิ่งกะลาหรือเดินกะลามาเดี๋ยวพ่อจะเดินให้ดู
พ่อขึ้นเหยียบกะลาใช้นิ้วเท้าคีบเชือกไว้ มือดึงเชือกให้ตึง ออกวิ่งเสียงดังกุบกับกุบกับพ่อวิ่งได้เก่งมากไม่ตกเลยกล้าวเอากะลาอีกคู่หนึ่งมาวิ่งบ้างใหม่ๆวิ่งไม่ถนัดกล้าวยังทรงตัวไม่ได้เลยตกจากกะลาหลายครั้ง แต่พอเล่นได้สักพักกล้าวเริ่มรู้สึกคุ้นเคยทรงตัวได้ดีขึ้นเลยขอท้าพ่อแข่ง พ่อต่อให้กล้าวนำหน้าไปก่อนห้าก้าว ถึงกระนั้นกล้าวก็ยังแพ้พ่ออยู่ดีเพราะพ่อขายาวกว่า
เกล้าคิดว่าของเล่นชิ้นนี้ถูกใจจริงๆ ประหยัดด้วย แต่ขอกะลาแม่ค้าในตลาดจะลงทุนซื้อก็แค่เชือกเท่านั้น และเป็นของเล่นที่ฝึกการทรงตัวได้ดีมากอีกอย่างหนึ่ง
ขณะที่พ่อลูกนั่งพักเหนื่อย น้ำหวานหมดกันไปคนละแก้วแล้วพ่อถามลูก
เคยเป่ากบไหม
ตัวกบเกล้ายังไม่กล้าจับเลย และพ่อจะให้เกล้าเอาปากเป่าอีก อีไม่เอาหรอกครับ ขยะแขยง
ทำไมเชยจังลูกไม่ใช่เอาตัวกบจริงๆมาเป่าคำว่าเป่ากบที่พูดถึงนี่หมายถึงเป่ายางเอาไปเอายางรัดถุงมาสองเส้นเดี๋ยวพ่อจะสอนให้
พ่อลูกนอนพังภาพบนพื้นบ้านมียางรัดถุงวางอยู่ตรงหน้าคนละเส้นระยะห่างกันพอประมาณ สองพ่อลูกต่างผลัดกันเป่ายางให้เคลื่อนที่เข้าหากันถ้าใครสามารถเป่ายางเส้นของตนให้ขึ้นไปซ้อนทับอีกฝ่ายหนึ่งได้ก็เป็นฝ่ายชนะได้ยางของอีกฝ่ายหนึ่งมา แม้จะเล่นเป็นครั้งแรกแต่กล้าวก็สามารถเอาชนะพ่อได้ พ่อจึงชมว่ากล้าวมีปฏิภาณไหวพริบดีมากที่สามารถเอาชนะพ่อได้ ตอนบ่ายเมื่อแม่กับแก้วกลับมา กล้าวบอกให้น้องรู้ว่าพ่อจะสอนให้เล่นอีตัก จากนั้นพ่อพับกระดาษคล้ายช้อนแจกทุกคน แม่นำเม็ดน้อยหน่ามาล้างให้สะอาดแล้วซับให้แห้งพ่อใช้แป้งดินสอพองเขียนพื้นเป็นวงกลมกว้างพอประมาณแล้วให้ทุกคนนั่งล้อมวงแล้วก็เริ่มเล่นกัน แม่เล่นให้ดูก่อนเป็นคนแรกแม่ทอดเม็ดน้อยหน่าลงกับพื้นระวังไม่ให้เม็ดกระเด็นออกนอกวงมิฉะนั้นจะถูกปรับแพ้ แม่ใช้ช้อนกระดาษตักทีละเม็ด เลือกตักเม็ดที่อยู่เดียวๆก่อน ส่วนเม็ดที่ตักได้เอามากองไว้ข้างๆตัว พอเหลือเม็ดที่เป็นคู่เกือบชิดกัน แม่จะบีบช้อนให้แคบลง แล้วใช้ความเร็วตักขวับ แต่แม่ทำไม่สำเร็จ เพราะแม่ตักติดกันขึ้นมาทั้งสองเม็ด แม่ต้องยุติการเล่น พ่อเล่นต่อ พ่อเล่นอย่างเบามือแต่รวดเร็ว สมเป็นลูกชาวสวนที่คุยว่าเล่นมาตั้งแต่เด็ก แต่พ่อก็แพ้จนได้ เพราะเม็ดกองสุดท้ายติดเป็นกระจุก พอตักขวับก็กระเทือนไปทั้งกอง ใครจะแพ้หรือชนะต้องมานับเม็ดแข่งกัน ผลปรากฏว่าแม่ชนะพ่อไปอย่างเฉียดฉิว จากนั้นพ่อแม่ ลูก ร่วมเล่นอีตากกันอย่างสนุกสนาน เห็นไหมคะน้องๆ ของเล่นไม่จำเป็นต้องซื้อหาด้วยราคาแพง เราสามารถคิดเองทำเองได้ จากภูมิปัญญาของเราค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆเราจะสังเกตว่านะคะชื่อตัวละครนะคะมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะในเรื่องที่หนังสือที่เราอ่านเนี่ยจะเป็นแทนกับน้องเทียนใช่ไหมคะแต่ว่าในเรื่องนี้จะเป็นใครคะจะเป็นก้าวกับเป็นแก้วนะคะแค่เปลี่ยนชื่อตัวละครแค่แค่นั้นเองนะคะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเหมือนที่เราอ่านเลยนะคะจากที่นักเรียนดูนะคะมีการละเล่นอะไรบ้างเอ่ยมีอะไรบ้างคะมีอีตักมีเดินกะลาใช่ไหมคะมีหมากเก็บมีเป่ากบนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะในหน้าที่แปดสิบแปดนะคะนักเรียนเปิดไปดูที่หน้าแปดสิบแปดกันเลยเนาะหน้าแปดสิบแปดนะคะเด็กๆหน้าแปดสิบแปดนักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งเลยเขาถามว่ายังไงแทนนะคะแทนหรือว่าในเรื่องนี้ก็คือก้าวนั่นเองนะคะแทนเนี่ยมีลักษณะอะไรที่น่าชื่นชมเป็นไงคะแทนเขามีเป็นไงลูกมีปฏิภาณไหวพริบใช่ไหมคะอ่าไหวพริบที่ดีเขาเห็นอะไรคะเขาเอาอะไรเอ่ยที่มาประกอบใช่ไหมคะมีแผ่นซีดีกับลูกปิงปองใช่ไหมคะแล้วเขาก็เกิดไอเดียมีปฏิภาณไหวพริบนะคะที่จะนำวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาทำประโยชน์นะคะแล้วนักเรียนอะเห็นอะไรในตัวแทนบ้างนะคะให้เราเขียนมาสิ่งไหนที่เขาน่าชื่นชมนะคะต่อไปข้อที่สองทำไมแทนจึงไม่นิยมเล่นเกมในคอมพิวเตอร์ทำไมคะเขาบอกว่ามันเป็นอะไรนะนะคะตอบมานะคะต่อไปข้อที่สามนักเรียนชอบเล่นเกมในคอมพิวเตอร์หรือไม่อันนี้ครูบุ๋มถามนักเรียนนะคะว่านักเรียนเนี่ยชอบเล่นหรือเปล่าเกมในคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็มีเกมอะไรบ้าง และนักเรียนเนี่ยจะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะคะ ในการเล่นเกม ในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์นะคะ ที่จะไม่เป็นผลเสียต่อการเรียนนะคะ เราจะเล่นยังไงที่ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการเรียนของเรานะคะ เขียนมาข้อที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ของเล่นอะไรบ้างที่คุณพ่อแล้วก็คุณป้าของแทนเนี่ยเล่นสมัยเด็กๆนะคะ ป้าชื่ออะไรคะ ป้าต้อยใช่ไหมคะ ตอนเด็กๆเขาเล่นอะไรนะ กับหมากหรือเปล่า มีอะไรบ้างนะคะ ที่นักเรียนดูเรื่องไป นักเรียนตอบครูบุ๋มมานะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบแปด แล้วนะคะ ต่อไปหน้า แปดสิบเก้า หน้า แปดสิบเก้า เขาถามว่าข้อที่ห้านะคะ เขาบอกว่าวาดภาพของเล่นสมัยคุณพ่อของแทนที่นักเรียนอยากเล่น และบอกด้วยว่าทำไมจึงอยากเล่น นักเรียนคะ มีอะไรเอ่ย ในสมัยก่อนนะคะ อ่า ในสมัยก่อนที่ เอ่อ สมัยที่คุณพ่อของแทนเนี่ยเล่นนะคะ แล้วนักเรียนสนใจอันไหน ที่นักเรียนอยากเล่นนะคะ ชื่ออย่างเช่น อ่า บางคนจะบอกว่าเดินกะลานะคะ แล้วก็วาดรูปนะคะ วาดให้สวยงามเลยเดินกะลาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บอกเหตุผลครูบุ๋มด้วยว่าทำไมนักเรียนถึงเลือกนะคะ นักเรียนถึงเลือก เอ่อ การละเล่นนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หก หากนักเรียนคิดทำของเล่นเช่นเดียวกับแทนในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะนำวัสดุอะไรในบ้านของนักเรียนนะ ช่วงนี้อยู่ในบ้านนะคะ นักเรียนจะนำวัสดุอะไรมาประดิษฐ์นะคะ นำวัสดุในบ้านเนี่ยมาประดิษฐ์ได้บ้าง ลองออกแบบแล้วก็วาดรูปของเล่นมาหนึ่งชิ้นนะคะ ว่านักเรียนจะประดิษฐ์อะไรนั่นเองนะคะ วาดรูปตรงนี้นะคะ และชื่อของเล่นให้นักเรียนตั้งชื่อเองนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนเอามาใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วนักเรียนทำยังไง วิธีการเล่นเนี่ยเล่นยังไง เป็นของ อ่า ตามบ้านของเรานะคะ ที่นักเรียนเนี่ยจะเอามาประดิษฐ์นะ เป็นของเล่นนะคะ นักเรียนจะเอาอะไรมาประดิษฐ์เป็นอะไรนะคะ ให้นักเรียนลองทำมานะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะลูก อ่า ตอนที่เรา อ่า วาดแล้วก็ระบายสีเรื่องเงาะป่าสวยมากเลย มีหลายคนทำสวยนะคะ อันนี้ครูบุ๋มก็จะรอดูนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยจะออกแบบ อ่า ของเล่นยังไงนะคะ ต่อไปหน้าที่ เก้าสิบ นะคะ โผล่มาหนึ่งข้อก็คือข้อที่เจ็ดนั่นเองนะคะ ข้อนี้ไม่ทำนะคะ เริ่มข้อนี้เนาะ ข้อนี้ไม่ทำนะคะ อืม ผมเขียนผิดแป๊บนึงนะคะ ข้อนี้ไม่ทำนะคะ ตรงนี้ ยังไม่ทำนะคะ อันนี้ให้ทำถึงข้อที่เจ็ดก็พอนะคะ ข้อที่เจ็ดเขาถามว่าของเล่นที่นักเรียนนิยมเล่นในเวลาพักเที่ยง อ่า พักกลางวันนะคะ พักกลางวัน นี่เวลาพักกลางวันเนี่ยมีอะไรบ้างบอกชื่อและวิธี เล่นมาสองชนิดนะคะ อย่างเช่นเวลาเราพักเที่ยงเราชอบเล่นอะไรลูก บางคนนะคะ จากที่ครูบุ๋มเคยเห็นนะคะ นักเรียนชอบเล่นหนึ่งเลย กระโดดยางใช่ไหมคะ ก็เขียนกระโดดยางมาเนาะ อ่า ถ้านักเรียนชอบเล่น อ่า เขาบอกว่าวิธีการเล่นมาสักสองชนิดใช่ไหมเอา อย่างเช่นนักเรียนบอกว่าข้อที่หนึ่งกระโดดยางนะคะ กระโดดยางมันเล่นยังไงบอกครูบุ๋มด้วยนะคะ กระโดดยาง หาวิธีการเล่นเล่นยังไงบอกครูบุ๋มได้นะคะ บอกครูบุ๋มด้วย ต่อไปอย่างที่สองเล่นอะไรคะ หมากเก็บ อืม บางคนเล่นหมากเก็บนะคะ ครูบุ๋มเห็นอยู่ เห็นหมากเก็บ แล้วก็วิธีการเล่นยังไง นักเรียนไม่ต้องเอายาวนะคะ เอาสั้นๆ เนาะ โอเค วันนี้นะคะ ให้ทำกี่หน้าเอ่ย ให้ทำ สามหน้านะคะ มีสามหน้า มีหน้าที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า และก็หน้าที่ เก้าสิบ ทำเฉพาะข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อนี้ไม่ทำนะคะ โซนนี้ไม่ยังไม่ทำนะลูก ทำถึงข้อที่เจ็ดพอนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนย้อนกลับไปดูคลิปหรือว่าอ่านหนังสือได้นะคะ สำหรับวันนี้พบกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ